สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
มาแล้วนะครับราชันนักอัญเชิญวิญญาณตอนที่7แล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองก็สามารถไปอ่านในที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go ตอนที่7ตั้งแนวรบรับศึก เสริมความแข็งแกร่งเสริมความว่องไวเสริมจิตวิญญาณเสริมความเร็ววิญญาณนักรบครั้ง อาชีพสนับสนุนเสริมกำลังสมาคมเราผ่านประสบการณ์มามากมายการทำงานเป็นทีมเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมไม่เคยมีใครสู้ได้ ไปห่างๆหน่อยได้ เพิ่งเผาวิญญาณ วิชารักษา สมกับเป็นสมาชิกสมาคมเรารับมือกับสถานการณ์ได้ทันท่วงที เขาตายแล้ว อะไรนะ อย่าบอกนะว่าพวกเราทั้งสมาคมจะโดนมันคนเดียวจัดการได้จริงๆนะ โจมตีทีละคน เกาะป้องกันขั้นสูงสุด โจมตีค้างมะไม่ไหวต้านไม่ไหว เข้าไปช่วยเร็วเข้าสิผู้สนับสนุนอยู่ไหนเสริมกำลังเร็ว หือนี่มัน ผู้สนับสนุนสวย จบกันแนวรบมีซ่องโหว่เต็มไปหมดแล้ว น่ะหนีต้องหนีไอ้หมอนั่นมันไม่ใช่คนด้วยซ้ำ หนีงั้นเหรอสายไปแล้ว ศพระเบิดหลังเสริมด้วยพรสวรรค์รัศมีการระเบิดนั้นจะเพิ่มขึ้น10 เมตรแล้วก็เพิ่มความเสียหายเป็น 100% ของพลังชีวิตศพ พลังชีวิตของอัศวินเทียบเท่ากับได้ทุกกลุ่มอาชีพแล้วถือว่าเป็นอันดับต้นๆคำนวณตามค่าพลังชีวิต 100% ของอัศวินก็น่าจะไม่มีใครรอด ช่วยด้วยครับหัวหน้า ไม่อย่าเข้ามา ตายหมดเลย ไม่เหลือสักคน แม้แต่ศพก็ไม่เหลือซากเงียบจนไม่รู้จะบรรยายยังไง สมาคมไดนาสติกไม่ยอมให้เรื่องนี้มันจบง่ายๆแน่ พวกเราจะเอายังไงกันดีล่ะ พวกมันไม่มีทางปล่อยใครไปอยู่แล้ว ถ้าโดนจับได้ตายสัว สันว่าทุกคนรีบหนีตอนนี้เถอะ ถึงยังไงก็มีคนของสมาคมที่รอดคาบข่าวไปบอก ไม่มีใครซี้ตัวมาถึงเรา1 ชั่วโมงต่อมา สุดท้ายก็ไม่ได้แกนผนึกราชากอบลิน นายน้อยไม่เหลือใครสักคนเลยค่ะ พวกเจ้าจี้ไปไหน ทีมแยกย้ายเหรอ ไปกันหมดเลย ยิงผู้สัญญาณ ถ้าพวกมันอยู่แถวๆนี้ พอเห็นแล้ว ก็จะรีบตอบกลับมาเอง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้าจี้พาคนไปไหน ไม่มีใครอยู่สักคน ต้องเกิดอะไรขึ้นที่นี่แน่ๆ พลังอย่างพวกมัน น่าจะคุมได้ทั้งบริเวณนี้สิ จะโดนใครฆ่าได้ หรือว่าถ้ามีการปะทะขึ้นจริงๆ ก็น่าจะมีร่องรอยบ้าง ที่นี่อาจจะมีอันตราย รีบไปก่อนเถอะ1 ชั่วโมงต่อมา สังหารราชากอบลิน ประสบการณ์บวก 40,000 ได้รับอาวุธระดับทองแดง ตำราเวทของราชากอบลิน ได้รับแกนผนึกสัตว์ประหลาดระดับต่ำ ครั้งนี้ไม่มีแกนผนึกของราชากอบลิน drop ลงมาจริงๆด้วย พอไปถึงเสี่ยจิงอะคาเดมี่คงต้องหาช่างทองสักคน มาหลอมแหวนราชากอบลินให้ ตำราเวทของราชากอบลิน ระดับทองแดง จิตวิญญาณบวก10 ร่างกายบวก10 พลังทักษะของสายเวทเพิ่มขึ้น 3% ระดับ 12 ขึ้นไปใช้ได้ ยังดีที่ตำราเวทเล่มนี้มีประโยชน์ ใส่เพิ่มผลลัพธ์ของเพลิงเผาวิญญาณกับศพระเบิด เสียดายที่ไม่มีผลกับนักรบโครงกระดูก ลินโม่อยู่ นักเวทวิญญาณระดับ 13 เงื่อนไขค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีกแล้ว ข้างหน้าคงอัพถึงระดับ 14 ไม่ได้ อยากได้ระดับ 15 น่าจะต้องเข้าดันเจียน 3 ครั้ง จากเวลาที่เหลือ เราเข้าได้มากสุดแค่ 5 ครั้ง อัพได้มากสุดแค่ระดับ 16 น้อยกว่าที่คิดไว้นิดนึง แต่ก็เพียงพอจะสอบเข้าเสี่ยจิงอะคาเดมี่ออก หือ ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ ก็จริง การหนีเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของพวกไร้สังกัดแล้ว ต้องรอ cooldown 12 ชั่วโมง พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ วันต่อมาเสี่ยเซเวียนักเวทท่าระดับ10ในที่สุดซันก็อัพมาถึงระดับ10ลองบุกดันเจียนเหมืองภูเขาซี่ไห่ได้แล้ว เฮ้อหลินโม่อยู่ใช่แน่ๆเขาคนเดียวที่มีอาชีพนักเวทวิญญาณวัตถุอันเสริญแบบนั้นในโลกนี้มีแค่เขาคนเดียวที่มี นั่นเขาจะลุยเดี่ยวเหรอลุยเดี่ยวในดันเจียนเหมืองภูเขาซีไห่ได้แล้วงั้นเหรอแต่ฉันเป็นอาชีพหายากนักเวทธาตุระดับ10ใครๆก็อยากจะได้ไปร่วมทีมฉันไม่แพ้ให้นายหรอกนะเอาไว้เรามาคอยดูกัน45 นาทีต่อมาหลังจากเลื่อนระดับพลังจิตวิญญาณฟื้นฟูกองทัพนักรบโครงกระดูกของเราก็มีถึง72ตัวแล้วพื้นที่อันเซิน110นักรบโครงกระดูก72เลิกหลับได้แล้วตื่นตื่น สังหารราชากอบลินประสบการณ์บวก 40,000 ได้รับอาวุธระดับทองแดงคันธนูของราชากอบลินได้รับแกนผนึกสัตว์ประหลาดระดับต่ำคันธนูของราชากอบลินระดับทองแดงพลังบวก10ความว่องไวบวก10เพิ่มพลังทักษะสายนักธนู 3% ระดับ12ขึ้นไปใส่ได้ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิฉันมาอีกไม่กี่ครั้งหรอกยังไงหน้าที่ของแกก็คือโดนคนฆ่าอยู่แล้วจะใครฆ่าก็ไม่ต่างกันฉันฆ่าเร็วด้วยนะทรมานน้อยกว่าตั้งเยอะแน่ ระดับ13 80% ความจริงฉันก็ไม่ได้อยากจะฆ่าแกหรอกนะแต่มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะ12 ชั่วโมงต่อมา <laughs> ฉันเองไม่ต้องกลัวนะอีกแค่3 ครั้งเท่านั้นพวกเราก็เริ่มคุ้นเคยกันแล้วใช่ไหมล่ะ สังหารราชากอบลินค่าประสบการณ์บวก 40,000 ได้รับอาวุธระดับทองแดงไม้กระทาของราชากอบลินได้รับแกนผนึกสัตว์ประหลาดระดับต่ำไม้กระทาของราชากอบลินระดับทองแดงจิตวิญญาณบวก10ร่างกายบวก10เพิ่มพลังทักษะสายนักเวท 3% ระดับ12ขึ้นไปใส่ได้ระดับ14 60% นักรบโครงกระดูกมี76ตัวแล้วคุณสมบัติรอบด้านก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,300 น่าเสียดายที่ทักษะของพวกมันจืดชืดแถมยังทรงพลังไม่พอ หลินโม่อยู่ เสี่ยเซเวียงั้นเหรอเพิ่งออกมาจากดันเจียนงั้นเหรอนายระดับไหนแล้ว14อะไรนะระดับ14งั้นเหรอทำไมถึงได้เร็วขนาดนั้นเราหาทีมบุกดันเจียนเหมืองภูเขาซีไห่ทั่วไป2 ครั้งติดเหนื่อยแทบตายยังได้แค่ระดับ11เสี่ยเซเวียนักเวทธาตุระดับ11ต่อให้นายเข้าไปคนเดียวก็ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นสิตอนบุกดันเจียนมือใหม่เขาระดับ7เราระดับ5ห่างกัน2ระดับทำไมตอนนี้เราระดับ11เขาไประดับ14แล้วล่ะนี่มันห่างกันมากเกินไปแล้วนะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอก เธอเพิ่งจะออกมาไม่ใช่หรอ ไปจับกลุ่มใหม่อีกแล้วหรอ หรือว่าพวกเธอไม่มีเวลา cooldown 1 ชั่วโมงต่อมา นักเวทธาตุระดับ 11 ต้องการหาทีม ครั้งเดียวไม่พอไปอีกเรื่อยๆ ทุ่มเทจริงๆ ไม่ให้โอกาสเราถามไถ่เลย 1 ชั่วโมงต่อมา ฉันไม่มีทางยอมแพ้ให้นาย เธอ ดันเจียนเมืองภูเขาขาดนักเวทหนึ่งคน ฉันเป็นนักเวทธาตุระดับ 11 ครึ่งชั่วโมงต่อมา โอ้ยเหนื่อยสมาร์ท ตอนนี้สระดับ 12 อีกไม่นานก็ตามนายทัน ไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยสิ ทำไมจะไม่เหนื่อย ตอนนี้ฉันไม่อยากจะขยับแม้แต่ปลายนิ้วด้วยซ้ำ ทำไม ทำไมงั้นเหรอ ยังมีหน้ามาถามอีกว่าทำไม นายกดหัวฉันมานานขนาดนี้แล้วนะ คราวนี้ฉันต้องชนะนายให้ได้ เพราะเรื่องแค่นี้งั้นเหรอ รู้งี้ตอนสอบน่าจะเทแล้วปล่อยให้ยานี่ได้ที่หนึ่งไปซะ ไม่ใช่แค่นั้นหรอก ฉันก็อยากจะสอบเข้าเซี่ยจิงอะคาเดมี่ นายจะเข้าที่นั่นเหมือนกันนี่ นายน่าจะเข้าใจ เส้นปลอดภัยคือ 15 ถ้าเอาให้ชัวร์ก็คือ 16 จากความเร็วของเธอตอนนี้แค่ 15 ยังยากเลย น่าจะลองดันเจียนฝันร้ายดู มันเร็วกว่า นายล้อเล่นหรือไง ทีมสัญยอดไม่ได้หาง่ายๆขนาดนั้นนะ พวกเขาต้องการอาชีพระดับ 16 17 ขึ้นไป สันเพิ่งจะ 12 เอง ใครจะเอา ดังนั้นก็ทำได้แค่ลุยดันเจียนทั่วไป ให้ได้มากสุดระดับ 14 ไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าแบบไม่พักเลยอาจจะไปถึงระดับ 15 ก็ได้ ทำไมถึงมองข้ามเวลา cooldown ของดันเจียนได้ล่ะ ไอ้เหี้ยพระเอกมึงเพิ่งรู้เหรอวะ ถ้ามึงรู้ป่านนี้ 20 แล้ว และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับราชันนักอัญเชิญวิญญาณตอนที่ 7 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อ่านมังงะเรื่องนี้นะครับด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเอง ก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะนะครับ สุดท้ายต้องกลับขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ